สบายดีสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี ทุกคนมาหาสาวอาโสดแม่ฮ้างรุ่นใหญ่ทุกคนเลยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะเพิ่นก็เคยอ่ามีครอบครัวมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็โสดเนาะทุกคนเนาะโดยซึ่งเพิ่นก็หาก็ขึ้นมาแต่ไทยทุกคนเลยสาวหล้าน้อยก็มาหาเป็นครั้งแรกเนาะชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนเลยก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยกับบ่าวศิระสิเข้าไปโอบไปลมเข้าไปสอบถามเนาะทุกคนเนาะที่มาที่ไปของเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดคืออ่าอยากออกมาเปิดใจเนาะแล้วออกมาเปิดใจนี่ออกมาเปิดใจอ่าพร้อมสร้างครอบครัวเลยบ่หรือว่าเปิดใจอ่าคบหาศึกษาเบิ่งใจกันไปก่อนเนาะทุกคนโดยอ่าตอนนี้สาวหล้าน้อยก็อาจสิมาฮอดเรือนเพิ่นแล้วเนาะก็เป็นเรือนของแม่เพิ่นทุกคนเลยก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยคือเก่าเนาะเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาทุกคนเลยโดยก็โอเคเนาะโดยเฮาสิเข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยสบายด
สบายด
สีบายดี
ี
โดยโอ้ยสบสบายดีทางอ่าสาวโสดเฮาเนาะคือผู้จบผู้งามแท้เนาะ
อืม อ่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตเนาะ ถามชื่อ ชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อกองคำ
ชื่อกองคำ
แม่น
อายุจักปีแหละ
โดย
สามสิบเก้าปี
อายุสามสิบเก้าปี
แม่น
อ๋อ
อืมโดยโดย
สามสิบเก้าเนาะทุกคนเชื่อบ่นี่ใด
<laughs> คือว่ายังงามอยู่เนาะ
โดย
อืมสามสิบเก้าปี
เอ้า อายุสามสิบเก้าปีนี้เคยมีประสบการณ์แต่งงานมาแล้วบ่
ก็เคยมีแต่ว่าบ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่งบ่
แม่น
อืมโดยโดย
เป็นจั่งใด
มีแฟนแต่บ่ได้แต่ง
อ๋อ
แต่ก็เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะ
แม่น
อืมมีลูกนำกันอยู่บ่
มีคนหนึ่ง
อืม มีลูกคนหนึ่งเนาะ
โดย
แม่น
ตอนนี้ลูก อ่า อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ลูกก็อายุหกปีปลายสิเข้าเจ็ดปีแล้ว
หกสิเข้าเจ็ดเนาะ
แม่น
เลิกรากับคนเก่ามานี่
โดย
อ่า โดนแล้วบ่
โดนแล้วห้าปีแล้ว ห้าปีหกปีแล้ว สิหกปีแล้ว
อ๋อ
อื
<chuckles>
มอือๆ
ก็คือเลิกรากันเนาะ
แม่น
อ๋อ
โดยโดย
เอ้า ก็คือในมื้อนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่อง อ่า เปิดใจบ่
แม่น
อืม ก็คือเปิดใจนี่ก็คือคิดอยากสร้างครอบครัวอีกครั้งบ่หรือว่าแนวใด
โดย
แม่น
อืม
อยากมี อยากมีแบบผู้พาเฮ็ดพาหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อ๋อ
โดยโดย
แม่น
คือว่าแหละเนาะเพราะว่าทางอ่าเอื้อยกองคำเนาะเลี้ยงลูกเพียงลำพังก็ค่อนข้างหลายปีแล้วเนาะก็อยากมีคนอ่าพาหาพาสร้าง
แม่น แม่
แล้วอยากไล่อายุหนุ่มหนุ่มเพิ่นนี่ประมาณจักปี
ก็สี่สิบหาห้าสิบห้าปีประมาณนี้เนาะ
อืม สี่สิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
สี่สี่ เออโดยโดย
แม่นสี่สิบหาห้าสิบห้า
โดย
ถือว่ายังไฟมันก็กำลังแรงแข็งแรงอยู่เนาะ อายุประมาณนี้ก็
โดย
แม่น
ถือว่าได้อยู่ทุกคน
แม่น
โดย โดย แล้วเรื่องอันนั้นเดะ
แล้ว
หน้าตาเพิ่น
หน้าตาก็บ่ค่อยเลือกปานใดเนาะ แต่ถ้าว่า ถ้า ถ้าตามใจมักเลยก็คือมักคนแบบอวบอวบหน่อยหนึ่ง <chuckles> แม่น
อา
อ่ะ แม่นครับ ถ้าเรามักกันบ่ได้เราก็ต้องเว้าออกมาเลยเนาะ
แม่น
โดย
อ่า เดี๋ยวเพิ่นก็สิ อ่า
อยากมักคนอวบอวบหน่อยหนึ่งเนาะ
รู้เอง
แบบ
โดย
โดย โดย
แม่น <chuckles>
ใจอบอุ่นเนาะ
แม่น
อวบเนาะ อ่า โอเคทุกคนเรื่องนี้ก็เรื่อง
แม่น
อ่า สเปกเพิ่นเนาะ ก็ขอคนคนเป็นอวบๆซะ อ่า
โดย
แต่สำหรับคนที่ อ่า บ่อวบก็ลองเข้ามาคุยได้อยู่เนาะ
แม่น
อ่า อันนี้แค่บอกไปสเปกไปซื่อๆทุกคน
แม่น
โดย โดย
แล้วล่ะมาเปิดใจนี่ก็คือแบบ อ่า พร้อมแบบจะสร้างครอบครัวเลยบ่
แม่น
อ๋อ คือความสร้างแหละเนาะ ถ้าหากว่าได้แบบโอ้ลมคุยกันแล้วก็ถูกอกถูกใจกันเนาะ
แม่น
อ่าโอเคทุกคน
อืม
โดย แล้ว อั่น อยากโอ้ลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษ
คือทางใดก็ได้เนาะ ขอแต่ว่าคุยกันเข้าใจกันรู้เรื่องเนาะ
อืมโดย
แม่นแต่ถ้าว่าเป็นต่างภาษาก็คุยบ่รู้เรื่องก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ
โดย
อืม
โดย
ก็อยาก อยาก อยากพ้อคนที่แบบคุยกันรู้เรื่อง
แบบ อ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นภาษาไทย
โดย
แม่น
เว้าภาษาไทยได้แม่นบ่เพราะว่ามันก็อยากคล้ายคล้ายภาษาบ้านเราเนาะ
แม่น แม่น
อ่า แต่ว่านอกจากว่าต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษนี่ยอมแม่นบ่
โดย
แม่น แต่ถ้าเป็น
<laughs>
อืม
ต่างประเทศที่เว้าภาษาได้ก็เว้าลาวได้หรือว่าเว้าไทยได้ก็พร้อมสิคุยอยู่
อ่า ก็คุยได้อยู่ตัวนี้
แม่น
อืม
เนาะ
แม่น
อ่า โอเคทุกคน
โดยโดย ก็ทำมา ถือว่าออกมาเปิดใจนี่เนาะ ออกมาเปิดใจได้โดนแล้วบ่
ก็โดนอยู่เนาะ ประมาณอา อาทิตย์หนึ่งได้แล้ว
อืม
อืม แบบจั่งใดมีคนเข้ามาโอ้ลมอยู่บ่
แม่น ก็ยัง ยังบ่มีเนาะ มีแต่แบบโทรเข้ามาคุยธรรมดาเนาะ แบบถามว่ากินข้าวแล้วบ่
โดย
อากาศหนาวบ่ อิหยังแบบนี้เนาะ
อืมอือ
ก็แบบ เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ทำความรู้จักกัน แต่ยังบ่มีแบบว่าไผแบบว่าเข้ามาจีบแบบ
ๆ โดย
แม่น
อืม
ยังบ่มีคนที่แบบว่า อ่า สิเจาะจงเข้ามาแบบ อ่า จีบคบหาเป็นแฟนเนาะ
มาจีบ คบหาหรือว่าสิมาสร้างครอบครัวนำ
แม่น แม่น
อืมอือ
อ่ะ มีแต่ว่าทักทายเข้ามาเป็นพี่เป็น
ๆ
แม่น
น้องไปก่อน
โดย โดย ก็ทักทายเข้ามาหลายอยู่บ่
ก็บ่หลายเนาะ บ่ บ่ บ่หลายคน
บ่หลายเนาะ
อืมโดย
แม่น
โดย แล้วออกมาเปิดใจนี้เนาะ ทางลูกเพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ ย้านว่าหึงหวงแม่
แต่เพิ่นก็อยากหวงหวงจักหน่อยเนาะ แบบมีคนโทรมาเพิ่นก็อยากญาดโทรศัพท์แย่งไปแบบ
เออ โดย โดย
ลางเทื่อก็เพิ่นก็เล่นเกม เบิ่ง เบิ่ง อ่า การ์ตูนเพิ่น เวลามีคนโทรเข้ามาเพิ่นก็สิปัดถิ้ม
อืม
เพิ่นก็สิบ่บอกแม่เนาะ <chuckles> แม่น
บ่
ก็
เออ
เพิ่นก็สิบ่บอกแม่เลยว่ามี
คือทุกมื้อนี้ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกับลูกบ่
แม่น
โอ้ โดย โดย อะ
มีหยังก็ เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าลูกเพิ่นก็ยังอยู่ในวัยเล่นอยู่
แม่น แม่น
โดย
เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
เข้าโรงเรียน มื้อนี้ก็ว่าสิไปส่งเพิ่นเข้าโรงเรียน
อืม อือ
แม่น
เพิ่นเรียนอยู่ห้อง ป. ใด
เรียนอยู่ ป. หนึ่ง เพิ่นหาก็เข้าโรงเรียนปีนี้
โอ้ หาก็เข้าปีนี้เนาะ
แม่น
อืม
ต้องไปส่งเพิ่นทุกมื้อบ่ไปเรียน
ต้องไปส่ง เพราะว่าคันบ่ไปส่งเพิ่นก็บ่ไป เพิ่นบ่ยอมไป
<chuckles> เออ
แม่น
<chuckles> เพิ่นก็คือสิขี้อ้อนแม่เนาะ อืม
แม่น เพิ่นก็อ้อนแม่ เพิ่นก็บ่
ที่ผ่านมาบ่ได้อยู่นำกันบ่
กับลูกบ่
โดย
แม่น เพราะว่าปะให้พ่อกับแม่เลี้ยงให้ ก็
เออ จั่งพอเนาะ
ว่าสิลงไปหาเงินอยู่ไทยเนาะ
โดย ก็คือทางเอื้อยนี่หาก็ขึ้นมาบ่นี่
แม่น เอื้อยขึ้นมาได้อาทิตย์ อาทิตย์กว่าแล้ว
โอ้ จั่งพ้อทางลูกเพิ่นจั่งว่าขี้อ้อนเนาะ เพิ่นก็อยากอยู่นำแม่
แม่น
อยากใช้เวลาอยู่กับแม่ทุกคนเลย
แม่น
ก็เข้ามกเข้าใจเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น โดย
อืม
ก็คือขึ้นมาในรอบนี้ขึ้นมาอยู่เลยบ่
ก็คิดอยู่เนาะว่า ว่าสิลงไป
ลงไปอีกครั้งแม่นบ่
แม่น เพราะว่ายังหาเงินเนาะ
อืม
ค่า เอ่อ ค่าขนมลูก แล้วก็เอื้อยก็กำลังสิสร้างเรือนเนาะ
โอ
ก็เลยว่ายัง้ต้องหาไปก่อน
โดย กำลังสิสร้างเรือนเป็นของตัวเอง
กำลังสิสร้างมีฮอด
แม่น
เออ
ฮอดขั้นตอนใดล่ะเฮ็ดเรือน
ตอนนี้ก็ได้เสาแล้วก็ว่าสิเฮ็ดหลังคาก่อน
อ๋อ ตั้งเสาแล้วก็ต่อไปก็สิเฮ็ดหลังคา
อืม
แม่น
โดย
อ๋อ
คือว่าลงไปเฮ็ด อ่า งานอยู่ไทย เฮ็ดงานหยังน้อ
ขายของตามตลาดนัด
โอ
แม่นขายขนมมัน
้โดย
มันหยิบ มันหยัง
โดย
มันปิ้งแบบนี้
เดือนหนึ่งรายได้เบิดเท่าใด
อืมๆ
ก็บ่หลายเนาะ วันหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบประมาณนี้
วันหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
แม่น
การอ่า
โดย
การกินเป็นอยู่เดะซั้น
กินอยู่เอง
กินอยู่เอง
อ๋อ
แต่ว่าห้องก็เช่าอยู่กับเพื่อนก็บ่เปลืองปานใด
หารกัน
แม่น
อ๋อ ก็ยากหยังเคิ่งว่า
โดย
ยากยากหนึ่งเนาะ เพราะว่า
แม่น
กินอยู่เองว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
อ่า รายจ่ายมันก็จะหลายแบบนี้
โดย
แม่น
อืมแต่ก็ถือว่าเก่งอยู่เดะเนาะ
นอกจากว่า นอกจากว่าเราประหยัดได้อีหลีเนาะ
แม่น
จั่งสิมีเงินเก็บหลายหั้นนะ
โดย แล้วใช้เวลาหาเงินจักปี อั่น เพื่อสิได้เสากับ อ่า มุงหลังคานี่
ก็หา ก็เอื้อยไปหาแต่ ตั้งแต่เปิดด่านแล้วเนาะ ลงไป
โอ้ ก็สองปีบ่
แม่น ปีปลาย ปีปลายบ่
ปีปลายยังบ่ทันฮอดเนาะ
หรือว่าแนวใด
ตั้งแต่ช่วงยุคโควิด
ประมาณ
อ๋อก็
แหล้วเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าได้ไวอยู่เนาะ
อืม
หาเงินผู้เดียว คือเก่งแท้
<chuckles>
จักจักเสานะเฮ็ดเรือน
น้อ <chuckles>
ก็พ่อแม่ก็ช่วยนำเนาะ
เออ
แม่น
จักเสานะ
เออๆ
เสาเรือน
ตอนนี้ตั้งสิบห้าเสา
สิบห้าเสาบ่
แม่น
สิบห้าเสา โดย
พ่อแม่เพิ่นช่วยนำ
อืมอือ
เพิ่นเอาง่ายง่ายก็คือสมทบใส่กันเนาะ
ๆ
แม่น
อ่า แต่
โดย
บ่แม่นแต่ว่าของตัวเองผู้เดียว
จะหาก โดย
โดย โดย
พ่อแม่เพิ่นมีเพิ่นก็ช่วย
โดย
ก็คือสร้างในบ้านเจ้าของนี่บ่
สร้างอยู่นา
สร้างอยู่นาบ่อ๋อ
แม่น
ตั้งเรือนอยู่นาเลย
แม่น
อืม ใช่ว่านานี่ใกล้บ้านบ่
ก็บ่ใกล้เนาะ ประมาณสองหลักอะ
อืมอือ
นี่แหละ
แม่น
ๆๆ
ที่เพิ่นตั้ง อ่า เรือนอยู่นาก็ญ้อนว่ามันไกลบ้านนี่เนาะ
แม่น
อ่า คะแน คะแน
<chuckles>
<chuckles>
เราเฮ็ดเรือนอยู่นาเราเลย เราจั่งบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
แม่น แม่น
อ่าไอเดียดีว่าซั้นซะ
โดยอา
อือ
แล้ว อ่า เนาะ บางทีแบบว่าทางหนุ่มเรานี่นะ เพิ่นก็เป็น อ่า พ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดก็ลมได้บ่
ได้
อืม โดย ก็คือบ่ได้รังเกียจเพิ่นเนาะ
แม่น คุยได้
โดย
แล้วบัดนี้เรื่องจุดประสงค์ในการอยู่นี่ คือทางเอื้อยนี่ต้องอยู่เรือนเจ้าของแม่นบ่
แม่น เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นมีน้องอยู่นำแล้ว
อ๋อ
อืม โดย
แบบว่าคุยกับหนุ่มแล้วเนาะ ถูกต้องปรองดองกันหั้นนะ ก็คือต้องให้เพิ่นมาอยู่เรือนของเอื้อย
โดย แม่น
อ๋อ
อืม แต่ว่าเอื้อยบ่สะดวกไปอยู่นำเพิ่นบ่
ก็คุยกันเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ บางเทื่อก็ คัน
ลองเสนอกันมาเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่า ทั้งสองฝ่ายลองเสนอให้กันเบิ่ง
โดย
ก็ปรึกษาเบิ่งว่าจะเอาแบบใดหั้นเนาะ
แม่น แม่นถ้า
อือ
ถ้าเป็นหนุ่มหนุ่มหรือว่าบ่าวทางฝั่งไทยเนาะ
อ่า
ถ้าว่าพร้อม
โดย
โดย
แบบว่าเปิดใจก็คุยกันถูกใจกันก็พร้อมว่าสิรับไปทั้งแม่ทั้งลูก หมายถึงว่ารับลูกไปเรียนได้พร้อมอิหยังแบบ
โดย
โดย
นี้ก็
โดย
ก็อยากไปอยู่ แม่น
อืมอือ
อ๋อ
ๆ
อ่ะ ก็คือถ้ารักแม่แล้วอยากได้แม่ไปอยู่นำ ก็ต้องเอาลูกไปอยู่นำเนาะ
แม่น แม่น
รักแม่ก็ต้องรักลูก
โดย
อ่าสิประมาณนี้เนาะทุกคน
แม่น โดย
อ่าบ่แม่นว่ารักแม่
โดยอา
โอ๊ย เอาแต่แม่ไปลูกปะให้ทาง
<chuckles>
อ่า แม่ยายเลี้ยงบ่ได้เดะเนาะ
<chuckles> แม่น
อ่า ก็ต้องเอาไปนำกันทุกคน
โดยๆ
คือจุดประสงค์นี้ถ้าหากบ่ได้สิ่งนี้ก็ไปอยู่ได้เนาะ
โดย
อืมอือ
อ่า โอเคทุกคนเลย
ๆ แล้วขออนุญาตถามเนาะ แล้วคนเก่าเพิ่นก็เป็นคนในบ้านนี้บ่
คนเก่าเพิ่นก็เป็นบ่าวฝั่งไทยเนาะ
โอ้
สกลนคร
บ่าวสกลนครบ่
แม่น
โอ้ โด
เป็นจั่งใดอ่า
ยๆ
ทั้งสองฝ่ายคนใดเป็นที่เลิกรา
ก็ คุยกันบ่เข้าใจเนาะ คือแบบตอนนั้นเพิ่นก็แบบคุยกับคนอื่น แบบมี กำลังแบบจีบ
อืม
มีคนอื่นอิหยังแบบนี้เนาะ
โดย
ทางฝ่ายชายเพิ่นบ่
ก็เลย แม่น
โอ้ ฝ่ายชายลิ้นสาวเนาะว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
โอ้
ก็เลยมีความน้อยใจ ก็เลยมีความแบบผิดหวังว่าเพิ่นบ่ใส่ใจอิหยังแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบว่าอยากขอมาอยู่บ้าน
โดย
มาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยให้มา
โดย
แม่น
อืม อือ ๆ
ก็เลยให้มาอยู่บ้าน ตอนแรกแรกเพิ่นก็ส่งเงินค่านมค่าหยังดีอยู่
โดย
พักหลังหลังมาก็หายไป
สงสัย อ่า คนใหม่คุมเนาะ
อือ
ย้าน ย้านแบบนั้นอยู่
ก็
นี่แหละ
บ่รู้คือกัน เพราะว่าบ่ได้ติดต่อกัน
การที่ฝ่ายชายลิ้นหญิงเนาะ
โดย
เป็นสิ่งที่ทาง อ่า ฝ่ายหญิงนี่รับบ่ได้อีหลีเนาะ
แม่น
อ่า เป็นสิ่งที่รับบ่ได้
แม่น
อีกอย่างก็มีลูกนำกันแล้วเนาะ
โดย
แม่น
ยังสิมาลิ้นสาวก็ เราก็รับบ่ได้
แม่น
อ่า เดี๋ยวลูก อ่า ถ้าลูกรู้เพิ่นก็สิอาย
แม่น
อ่า แต่เอื้อยก็เลยตัดสินใจออกมาเนาะ
แม่น
อ่า มันก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะที่ตัดสินใจมาได้
โดย ก็คือตอนนี้อะตัดขาดกับเพิ่นเบิดทุกอย่างแล้ว
ตัดขาดเบิดแล้วบ่ได้
สิขาดเนาะ
อื
ติดต่อกันแล้ว
เพราะว่าจั่งใด
ม
หลายปีแล้วแม่นบ่
แม่น บ่ได้ติดต่อหลายปีแล้ว
อืม
โดย ก็มีแต่ว่าเปิด อ่า โอกาสให้ตัวเองเจอคนใหม่เนาะ เจอคนดีดีว่าซั้นซะ
แม่น แม่น
ดีกว่ารักแล้วก็รักแพงทางเอื้อยกว่านั้นเนาะ
โดย
แม่น
อืม
อืม อือ ๆ คือมาบ้านนี่น่ะ แต่ละมื้อได้เฮ็ดหยังบ่
แต่ละมื้อก็ ลางเทื่อก็ไปนา
อ๋อ ปลูกเครื่องขายบ่อยู่นา
แม่น ก็บ่ได้ปลูกหยัง แต่ว่าไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนาะ
โอ
พ่อแม่ก็เลี้ยง้ไว้อยู่นาก็
โดย
มีหมา มีเป็ด มีไก่ ก็ไปให้ข้าวให้น้ำ
อืมอือๆ
แม่น
โดย
ไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังให้เพิ่น
โดย แล้วขออนุญาตถามเนาะ ทางเอื้อยนี่น่ะเป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะ
คนที่สาม
คนที่สาม
มีอ้ายแล้วก็มีเอื้อย แล้วก็เอื้อยเอง
อืมอือ
แล้วก็มีน้อง
ๆ
น้องชาย แล้วก็น้องสาว
อ๋อ
โดยโดย
ทั้งเบิดก็ห้าคนเนาะพี่น้อง
โดย พี่น้องห้าคนเนาะ
หรือว่า
แม่น
แต่บ่เอื้อยก็อยู่ใน
อา
ระหว่างระดับกลางเนาะ
โดย
อ่า มีเอื้อย มีเอื้อยแล้วก็มีอ้ายแล้วก็มีน้องเนาะ
<chuckles>
แม่น
อ่า
โด ย โดย
แล้วบัดนี้ในการมาเปิดใจที่พร้อมสร้างครอบครัวนี่ คือทางเอื้อยนี่จะจัดงานแต่งอีกครั้งบ่
ถ้าว่าพ้อแม่นบ่
โดย
โดย
แม่น
ต้องจัดงานแต่งอีกครั้ง
แม่น
อ่า แล้วบัดนี้เราสิขออนุญาตถามเรื่อง อ่า ค่าสินสอดได้อยู่บ่
ค่าสินสอดก็ยังบ่ได้คิดไว้ แล้วแต่พ่อแม่เพิ่นอันนี้นะ
อ๋อ
อืมอือๆ
ก็คือแล้วแต่ทางพ่อแม่เพิ่น
แม่น
ๆโดย
แล้วขออนุญาตถามย้อนอดีตได้บ่เรื่องค่าสินสอดอันเก่า
ได้
เพิ่นให้หลายปานใด
ก็บ่ได้ได้เลย เพราะว่าเอื้อย เอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ อันนี้เว้าไปแล้วก็สิอายตัวเองเนาะ
อา
อ๋อ
โดยโดย
แต่ว่าเอื้อยก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย ก็ไปพ้อเพิ่นแล้วก็รักกัน ก็คือไปอยู่นำเพิ่นเลย
โดย โอ้
อ๋อ
อ้อ ๆ ๆ
แม่น แล้วเพิ่นก็เป็นคนบ่ได้มีดอก
คือ
ก็เฮ็ดงานเงินเดือนคือกัน
โดย
เพราะว่า แต่ว่าเพิ่นก็อายุน้อยกว่าเอื้อยเนาะ
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ
แม่น ก็ ก็คือรักกันก็ไปอยู่นำกันเลย บ่ได้ บ่ได้แต่งบ่ได้
โดย
บ่ได้แต่งบ่ได้ขอหยังเลยแม่นบ่
หยัง บ่ได้ขอหยังเลย
โดย
พ่อแม่ก็บ่รู้จน
อ๋อ
จนกว่าสิแบบว่าไปอยู่นำเพิ่นจนท้องจนหยังเนาะ ค่อยบอกพ่อแม่รู้แม่น
เอออือๆๆโดย
นี่แหละความรักเนาะ ความรักที่เรามีให้กับเพิ่น
แม่น แม่น
อ่า แต่เพิ่นก็บ่เห็นคุณค่าในจุดนี้เนาะ
โดย โดย
แม่น
อ่า
พอมีลูกแล้วเพิ่นก็บ่เห็นคุณค่าเรา เราก็รู้สึกว่า
อืม อือ
ตัวเองบ่มีค่าหยังเนาะ
โดย โดย
แม่น
บ่เป็นหยังก็เอิ้นว่าหยังประสบการณ์ของเราเนาะ
แม่น
อ่าแต่เราก็รักคิดว่าเพิ่นรักเราอีหลีหั้นแหละ
โดย
แม่น
เราก็ต้องไปอยู่นำเพิ่นได้
แม่น
แต่อยู่ไปอยู่มาเพิ่นก็มีการเปลี่ยน
โดย
แม่น
อ่า
อืม อาจสิเป็นแบบว่าเพิ่นอายุน้อยกว่าเนาะ เพิ่นยังบ่พร้อมที่แบบว่าสิสร้างครอบครัวหั้นนะ
แม่น
หรือ
แม่น
ยังอยากลิ้นอยากเที่ยวอยู่
ว่าอาจจะลิ้น ลิ้นเที่ยวยังบ่สุดเนาะ
แม่น
อ่าพ้อคนใดก็รักไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ
โดยโดย <chuckles>
โดย
แต่ว่าเรื่องค่าสินสอดนี่บ่มีเนาะ
อ่า
มีแต่ว่าไปอยู่นำเพิ่นซื่อซื่อ
บ่มีบ่ได้ แม่น
โดยอา
นี่แหละนี่ก็คือประสบการณ์แล้วก็บทเรียนสำหรับเราว่าซั้นซะ
อือ
อ่า
โดย
โอเค ถ้าหากว่ามีหนุ่มคนใดถูก อ่า อกถูกใจหรือว่าอยากมาร่วมพาขวัญเนาะว่าซั้นซะ <laughs> ก็ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ลองมาคุยกับทางแม่ของเอื้อยเนาะ
<chuckles>
โดย
อ่า ลองเบิ่งว่าค่าสินสอดนั้นสิมีหยังแหน่หรือว่ามีมีพิธีหยังแหน่เนาะ
โดย โดย
ให้ทางเบิ่งว่าซั้นซะ
โดย
ก็คืออ่า
ก็อยากอ่า
หนุ่มที่ผิดหวังก็คือหนุ่มสกลนคร
แม่น
หนุ่มฝั่งไทยเองนั่นเองเนาะ
โดย
อ่า
โดยโดย อ้าว ท้ายคลิปนี้ก็อยากให้ทางเอื้อยเนาะ ฝากถึงหนุ่มหนุ่มที่ว่าสิเข้ามาโอ้มาลม อยาก อ่า ได้หนุ่มแบบใดบ่แบบ
บุคลิกแบบใดเนาะนิสัยแบบใดหั้นนะ
บุคลิก โดย
ก็อยากได้คนมีความรับผิดชอบเนาะ
อืม
โดย
แล้วก็ มีความจริงใจเนาะ
โดยโดย
โดย
แม่น แล้วก็เรื่อง อั่น ว่ารวยหรือว่าบ่รวยก็บ่ บ่ได้อันนั้นปานใดดอก แต่ขอแต่ความจริงใจเนาะ แล้วก็มี
โดย
มาขอมาแต่งจักปีเนาะ
อืม อือ ๆๆโดย
แม่น มาขอกับพ่อกับแม่จักปีแบบนี้
ก็ให้ทาง
โดย
อ่า ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้นำกันเนาะ
แม่น แม่น
อ่า โอเค
โดย
ถือว่าทางเอื้อยนี่ก็ได้บอกกล่าวมาแล้วเนาะ หวังว่าหนุ่มๆเราก็จะเข้าใจและก็รับ
อืม โดย
อ่า สิ่งนี้ได้เนาะ เพราะว่าสิ่งที่เอื้อยขอมานี่มันบ่แม่นเรื่องยากเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ความจริงใจเงินทองนอกกายของนอกกายเนาะว่าซั้นซะ
แม่น แม่น
อ่า บ่เกี่ยว
โดย
ขอแต่เอาความรักแพงแล้วก็จริงใจเข้ามาหากัน
แม่น
โดย
อ่า โอเคทุกคนเรื่องนี้บ่แม่นเรื่องยากเลยทุกคนเลยคันอ่า
<chuckles> แม่น
โดย
ว่าซั้นซะ
แล้วเรื่องตอบแชตเดะ อ่า ว่างตอบตลอดบ่หรือแนวใด
ก็ บ่ค่อยปานใดเนาะ เพราะว่าลูกก็มักยาดโทรศัพท์ไปเบิ่งการ์ตูน
อืมอือ ๆๆโดย
ไปเล่นเกมแบบนี้เนาะ แม่น
นอกจากว่าเวลาเพิ่นไปโรงเรียนนี่เพิ่นเอาไปนำบ่
แล้ว
ไปโรงเรียนก็บ่ได้เอาไปนำ แต่เพิ่นบ่ค่อยไปนะ
อ๋อ
แบบว่าคันแม่บ่ไปส่งก็คือบ่ไปแบบ
อา
เอาง่ายง่ายก็คือเพิ่นติดแม่
เออๆ
แม่น เพิ่น
อ่า
โดย
ตอนช่วงนี้แม่อยู่เพิ่นก็อยากอ้อน อยากอยู่นำแม่
อ่า แม่นก็เป็นธรรมดา
โดยโดย
แม่น
ได้ความที่คิดฮอดเนาะของแม่ลูกที่บ่ได้เจอกันโดน
แม่น แม่น
อ่า
โดยโดย
ก็เข้าใจจุดนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคน
แม่น
แต่ว่าทางเอื้อยนี่อ่านได้เขียนเป็นบ่
โดย
ได้
อ่านได้เขียนเป็นเนาะ
แม่น
อ่าสะดวกสบายโอ้
อืม ๆก็สิสบายเนาะ อืม
สำหรับผู้ใดบ่สะดวกพิมพ์ก็โทรเอาเนาะ
แม่น
อ่า
โดย
แล้วทางเอื้อยนี่เล่นหยังแหน่ในโทรศัพท์
ก็มีเฟซแล้วก็ LINE
มีเฟซกับ LINE สองอย่างเนาะ
อืม โดย อ่า ก็สิสบายเลยเนาะ อ้าวก็โอเคเนาะ
โดย
บ่าวสิดัดมื้อนี้
โดย เราก็ได้มาโอ้มาลมกับเอื้อยเพิ่นก็หลายพอสมควรเนาะ เรื่องราวของเอื้อยเพิ่นก็ได้บอกกล่าวมาแล้ว
โดย
แม่น
อ่าซึ่งเอื้อยเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างเนาะ
โดย
อ่ามีลูกอยู่หนึ่งคน
แม่น แม่น
อ่า ก็คือญ้อนว่าทางฝ่ายชายนั้นมีคนใหม่
โดย
แม่น
อ่า เอื้อยก็เลยตัดสินใจออกมา แต่ถ้าหากผู้ใดรับรู้เรื่องราวนี้แล้วคิดว่า เออ รัก รักเอื้อยเพิ่นได้ รับได้เนาะ ก็เปิดใจเข้ามาโอ้ลม
โดย
อ่า ถ้าคิดว่ารักจริงหวังแต่งก็ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาสู่ขอได้เนาะ อ่า
โดย
มาคุยมาเว้ามาจากัน อ่ะ โอเคก็ขอบอกขอบใจเนาะสำหรับมื้อนี้ที่ทางเอื้อยกองคำเสียเวลามาโอ้ลมกับเรา
โดย
ขอให้เอื้อยนี่จะพบเจอคนที่ดี
โดย
โดย
อ่า มีใจรักเดียวและรักแท้เนาะ หวังรักจริงหวังแต่ง เข้ามาหาเอื้อยในไวไวนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยสำหรับมื้อนี้ทางเราก็สิขอตัวกลับก่อน
โดย
โดยสบายด
สบายด
สีบายดี ี